สาหรับงานเอ็นแบน็ทเอมี uh ่โบ้สึกป่าประทับใจแต่งานเข้ามาแล้วสึกป่างานใหญ่หลายแล้วก็นงานที่ว่ามิแต่ผู้ยใหญ่แล้วซึ่งอมี่โบได้ใส่ของแมนโฟนเดอร์มาในอีกน้ำโม้ชิ้นแรกนปีนี้คือน้ำสนขาล้ว่าลายล้วชีนี้คพร้อมเป็นกางแล้วก็สุดพิเษอีกเลลูกสุ่มห่า หลายแล้วรู้สึกว่าพัฒนาไปหลายเลยเพราะว่าเพราะว่าบัวเห็นภาพใหม่แล้วเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้สามารถแย ả y ไปทางทางระดับโลกได้ละความมีความงานมีความมีไซ์ที่ทันสมัยไปสามารถใส่เลีดได้เลยแล้นที่สำคัญนะครับก็การเดินทางจากที่ประเทอ่าเที่ยงจากอันสไบเร์โต้เลยแล้วก็วรู้สึกจะได้ใช้ที่ก็จะมาอยู่ปกติ ถ้าถามว่าใช้ชีวิตไปไหนหลังจากเฮ็ดเข่ามาเนาะบอกเลยว่าใช้ชีวิตแบบมีความสุขเพราะว่าตื่นขึ้นมาแล้วเห็นเข่าจะอีกหน้าง้วจะไปงานไปอย่างกับแต่งมืดเดี่ยวกั็รู้สึกว่าเข่เป็นสิ่งสำคัญเนาะฮิเทยฮอยยิ้มเพาปั้นใจขึ้นแล้วกับผู้ใดที่ยังสนใจโบยังบอกเลยคำดิมเลยว่าอันสมัยเท่านั้นเองโดยขอบใจเดยบายเกิดราโฮมอสังหาริมทรัพย์ท่องเสื้อไมสไตล์เมนโฟลเดอร์คัมเพาสังได้เดอะบาร์เบรอ เธอลาวีแชร์สบสิกับเพื่อสุขภาพ